Suriya bungwiset YouTube Channel ช่องนี้มีหลากหลาย เยี่ยวข่าว
นายชุติเดช กมลณชนุช ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามบ้านโป่ง เปิดเผยถึงปฏิบัติการช่วยเหลือเสือโคร่งจากพื้นป่าห้วยขาแข้งที่ได้รับบาดเจ็บจากบ่วงดักสัตว์นอกเขตอุทยานแห่งชาติพุเตย โดยได้ระดมทีมค้นหาและช่วยเหลือนานกว่า สาม วัน จนประสบความสำเร็จ นางสาวสาวิตรีเชื้อพงศ์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติพุเตยรายงานว่าปฏิบัติการครั้งนี้เป็นการระดมทีมจากหลายหน่วยงาน ทั้งเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติพุเตย สัตวแพทย์จากสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามบ้านโป่งสองนาย และเจ้าหน้าที่จากศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าเขาประทับช้างและบึงฉวาก เวลาประมาณ สิบนาฬิกาเจ้าหน้าที่พบร่องรอยและได้ยินเสียงขู่ของเสือ จึงได้วางแผนล้อมจับด้วยสแลนเพื่อกระชับพื้นที่ พบเสือนอนอยู่ในร่องห้วยและมีหญ้ารกทึบ เจ้าหน้าที่จึงถางหญ้าและยิงยาสลบเพื่อเข้าช่วยเหลือ จากการตรวจสอบพบว่าเป็นเสือโคร่งเพศเมียจากพื้นป่าห้วยขาแข้ง อายุไม่เกิน เจ็ด ปี ได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าหน้าขวาจากลวดสลิง ทีมสัตวแพทย์ได้เร่งรักษาโดยการตัดลวดสลิงออก ทำความสะอาดแผล ให้ยาฆ่าเชื้อสารน้ำและวิตามิน ก่อนนำตัวมาดูแลต่อที่ที่ทำการอุทยานแห่งชาติพุเตย ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามบ้านโป่ง กล่าวว่าการพบเสือโคร่งจากพื้นป่าห้วยขาแข้งในครั้งนี้ แสดงให้เห็นถึงการเชื่อมต่อของระบบนิเวศ ระหว่างพื้นป่าตะวันตก แต่ในขณะเดียวกันก็สะท้อนให้เห็นถึงภัยคุกคามจากการวางบ่วงดักสัตว์ที่ยังคงเป็นปัญหาสำคัญต่อการอนุรักษ์สัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์ และยืนยันว่าจะมีการติดตามอาการอย่างใกล้ชิด พร้อมวางแผนการรักษาโดยทีมสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้เสือโคร่งตัวนี้แข็งแรงและสามารถกลับคืนสู่ธรรมชาติได้อย่างปลอดภัย
ป่าคือสมบัติของคนไทยทั้งชาติ อย่าให้การดูแลรักษาป่าต้องเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มเล็กๆเพียงไม่กี่คน หัวหน้าวิเชียร ชินวงศ์